สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ จะสิ้นเดือนแล้วว่าทุกคนเร็วจริงๆ เร็วมากๆเลยนะคะ ก็แต่ละเดือนนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆนะคะ นี่แหละเขาบอกว่าเวลาไม่เคยคอยใครนะ อยากทำอะไรทำเลยนะคนทำแล้วมีความสุขทำไปเลย แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นเป็นพอนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะคะ คนที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ จะทราบดีนะคะว่า หรืออยู่ที่ไหนก็ช่างนะคะ ถ้าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทำอะไรทำนะคะ ทำแล้วแบบไม่เดือดร้อนไทยทำไปเลยนะคะ โดยเฉพาะการทำงานนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำงานนะคะ ทำงานอะไรทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเกี่ยงว่าเราจบปริญญาตรี ปริญญาเอก ปริญญาโทมาจากเมืองไทยนะคะ ทำงานล้างจานหรือทำงานอะไรทำไปเลยนะคะ ได้ตังค์นะคะ เป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะคะ แล้วก็สามีเนี่ยเป็นที่พึ่งที่อยู่ต่างประเทศได้ดีที่สุดนะคะ อย่างวันก็ มีสามีนะคะ ก็เป็นคนดี <laughs> คนหนึ่งนะคะ เขาก็ดูแลวันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทำงานวันก็ทำงานแบบ ช่วยซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ ประหยัดอะไรได้ประหยัดนะคะ ในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะ วันนะเป็นคนมาอยู่ต่างประเทศเราไม่ได้ซื้อของช้อปปิ้งอะไรแบบสเปะสปะเหมือนสมัยก่อนที่เรายังเป็นโสดนะ อยู่เมืองไทยเราก็ยังคิดว่าเออมีครอบครัวที่โน่นนะคะ แล้วก็เป็นอะไรมาคิดตลอดว่าเออเรามีพี่มีน้องอะไรเงี้ย พอมาอยู่ต่างประเทศนะคะ มันคิดคนละอย่างนะคะ จะซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆนะคิดแล้วคิดอีกนะวัน เพราะว่าอะไรรู้ปะอ่า เงินมันหายากนะ <laughs> จริงๆงานการเนี่ยมันรู้สึกว่าอ่า วันไม่เกี่ยงทำงานนะทำได้หมดเลยนะคะ ทำทุกอย่างที่ได้ทำงานทำนะคะ เพราะออกไปข้างนอกนี้ทำ มันทำให้เรารู้สึกว่า เรียนรู้อะไรได้เยอะ เรียนรู้คน เรียนรู้สิ่งต่างๆในอเมริกานะคะ ก็คนไหนที่มีโอกาสได้ทำงานก็ ทำเถอะค่ะ ถ้าคนไหนที่ ไม่มีโอกาสได้ทำงานสามีหรือครอบครัวไหนไม่ได้ให้ทำงานนะคะ ก็หาประสบการณ์อย่างอื่นทำนะคะ ก็จะเป็นดีนะคะ อย่างที่วันบอกนะคะ ประหยัดไหนก็ประหยัดก็หมายความว่าในช่วงโควิดนะ ใครจะไปรู้ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย ทุกวันนี้เราจะต้องมานั่งใส่หน้ากากนะคะ ไปไหนมาไหน ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดไวรัสขึ้นมานะคะ วันกลับเมืองไทยในปี สองพันสิบเก้า วันคิดว่านะคะ สองพันสิบเก้า นะ ถ้าจำไม่ผิดกลับมาเดือน อ่า November พฤศจิกายนนะคะ พอมาอีกเดือนหนึ่งนะคะ เกิดไวรัสมาอย่างนั้นอ่ะ เราต้องมานั่งใส่หน้ากากนะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ทุกคนก็ ดูแลตัวเองประหยัดได้ประหยัดนะทุกคน <laughs> ซ่อมอะไรที่บ้านได้ซ่อมเอานะคะ เพราะว่าจ้างคนอื่นมันแพงนะคะ แล้วก็ตังกว่าจะหาได้มันค่อนข้างลำบากนะคะ อย่าไปช้อปปิ้งเยอะนะคะ นานๆช้อปทีก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้บอกตัวเองนะ ถ้าคนอื่นจะเอาไป <laughs> ปฏิบัติก็ ไม่ถือนะคะ ประหยัดคือวันมาอยู่เนี่ยประหยัดนะคะ ไม่อยากใช้จ่ายอะไรแบบ เยอะนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะ มันเกิดเหตุการณ์แบบปุ๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากเลยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราประหยัดได้เราไม่ได้ใช้จ่ายเยอะนะคะ เรามีงานทำด้วย เวลาเกิดเหตุการณ์ pandemic อย่างนี้นะคะ เราก็ save ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราตกงานมาหรือ บริษัทที่เราทำอยู่เนี่ยก็ปิดตัวลง โดยเฉพาะโควิดเนี่ยเราก็ยังมี สตุ้งสตางค์พอเก็บไว้บ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเกริ่นในช่วงแรกๆก็ยาวไปหน่อยนะคะ อย่าว่ากันเด้ออ่าเรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ เรื่องเงิน stimuluscheck ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ หกร้อย เหรียญนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้นะคะ สูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ ในรอบที่สองที่เขากำลังแจกจ่ายอยู่ อ่าอยู่ตอนนี้นะคะ รอบที่สองนะคะคือคนที่มีรายได้อยู่ระหว่างนะคะ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ซึ่งก็ให้กับคนที่อยู่หรืออาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งในรอบที่หนึ่งนะคะเขาก็มีการแจกจ่าย ก่อนหน้าโน้นนะคะ ก็คือคนที่มีรายได้นะคะ ถ้าวันจำไม่ผิดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า สามหมื่น เหรียญนะคะ ก็จะได้รับเงินจำนวนนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะมีหลายๆคนถามเกี่ยวกับว่ายังไม่ได้รับเงินตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งบางคนก็มีการรออยู่นะคะว่า เมื่อไหร่จะได้รับเงินตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเงินตัวนี้นะจะส่งออกให้กับคนนะคะ ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะทุกคน ก็ คนที่จะได้รับ เงิน stimuluscheck ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ถ้าคุณได้รับ เงิน stimuluscheck ในรอบที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รับในรอบที่สองนะคะ คือจะ ไม่สามารถรับได้ทั้งสองรอบนะคะ ได้รอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าได้รับรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็จะไม่ได้นะคะ คนที่ไม่ได้รับรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็อาจจะได้ อะไรจะเป็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณก็จะได้รับสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ถ้าครอบครัวไหนนะคะ มีเด็กหรือมีลูกนะคะ แต่หลายๆคนตอนนี้นะคะยังไม่ได้รับนะคะ ก็มาดูเหตุผลกันนะคะว่าทำไม ถึงยังไม่ได้รับนะคะ อาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่านะคะ ก็มีคำถาม ใต้คลิปวิดีโอวันนะคะ แต่ละคลิปนะคะ พี่ๆเขาก็ถามมาในในวิดีโอที่วัน พูดถึง stimuluscheck นะคะ ของรัฐต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะเป็นรัฐแรกๆนะคะที่จ่ายเงิน stimuluscheck ของรัฐตัวเองนะคะ ก็อย่างรัฐวันไม่ได้อยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ แต่วันตามข่าวเรื่องเงิน stimuluscheck ของแต่ละรัฐอยู่นะคะ วันอยู่ไวโอมิงวันยังไม่เคยได้รับ <laughs> คือไม่มีอะไรเลยนะคะ เพิ่งจะมีโบนัสที่วันเคยออกคลิปไปคลิปก่อนนะคะ เกี่ยวกับว่าวันจะได้รับโบนัสสำหรับคนที่เคย เริ่มต้นทำงาน เริ่มตั้งแต่มีโควิดจนถึงปัจจุบันนะคะในช่วง pandemic นะคะเขาก็ <coughs> เพิ่งจะมีมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเป็นเงินเงินตัวนี้มันเป็นเงินสำหรับที่จากแพ็กเกจที่ สาม ของเงิน stimuluscheck นะคะที่เขาส่งมาให้ local government นะคะแล้วก็มันจะเป็นเงินที่เหลือหรือเปล่าอย่างที่วันเคยบอกนะ <laughs> เงิน left over นะแล้วเขาก็มีการแจกจ่ายให้กับคนที่ทำงานพวกที่ทำงาน frontline นะคะเขาก็จะมีงบมาในแต่ละแต่ละที่นะคะซึ่งผู้บริหารในที่ทำงานเขาก็ไปดีลมาเขาก็ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็เขาเอามาให้นะคะคนที่ทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเกิดโควิดจนถึงปัจจุบันนะคะก็อย่างที่วันบอกนะก็เพิ่งจะได้รับนะคะ Wyoming ไม่เคยเห็นได้มีเงิน stimuluscheck ของรัฐนะคะที่เห็นชัดๆก็คือจะมีแคลิฟอร์เนียนะคะซึ่งบางทีมันก็โอ้อิจฉาจังเลยเขา <laughs> ได้รับเงินใน stimuluscheck ของคนที่อาศัยอยู่แคลิฟอร์เนียนะคะก็เรามาดูกันต่อนะคะเหตุผลนะคะที่ยังไม่ได้รับเงิน stimuluscheck ของแคลิฟอร์เนียหกร้อยเหรียญนะคะเรามาดูเหตุผลแรกกันนะคะว่าเป็นยังไงก็คือเหตุผลแรกนะคะตอนนี้นะคะเขากำลังมีการแจกจ่ายออกไปอยู่นะคะก็ประมาณนะคะหนึ่งล้านคนต่อ week นะคะก็จะเป็นเหตุผลแรกนะคะคุณอาจจะอยู่ในในในจำนวนหนึ่งล้านคนตัวนี้หรือเปล่านะคะเหตุผลอันที่สองนะคะคุณอาจจะไม่ได้รับ qualify นะคะคือคุณจะต้องนะคะอาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะตลอดปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะต้องยังยังอยู่อาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอยู่นะคะแล้วก็มีการเสีย tax นะคะของปี สองพันยี่สิบ นะคะภายในเดือนตุลาคมนะคะวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือที่ผ่านมานะคะของรัฐแคลิฟอร์เนีย state เขานะคะเขาก็จะได้รู้นะคะรายได้ของคุณถึงจะได้รับเงินตัวนี้นะคะถ้าคุณไม่เสียภาษีเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าคุณมีรายได้ถึงไม่ถึงแล้วคุณจะได้รับเงินหกร้อยเหรียญ stimuluscheck ของรัฐแคลิฟอร์เนียหรือเปล่านะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ของแคลิฟอร์เนียเนี่ยวันว่าเขาก็ดูแลประชาชนเขาดีมาก <laughs> ก็มีเงิน stimuluscheck ออกมาเรื่อยๆนะคะทีนี้เรามาดูรัฐรัฐต่อไปนะคะก็คือเมนนะคะคนเมนนะคะคนไหนนะคะที่มีรายได้น้อยกว่านะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะก็จะได้รับเงินสามร้อยเหรียญนะคะคนที่ทำงานที่มีความเสี่ยงนะคะคือ hazard pay นะเขาเขาเขียนอย่างนี้นะคะแต่วันคิดว่านะคะก็คือคนที่ทำงานในช่วง pandemic นะคะ อันนี้นะคะเขาจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะเขาก็จะ เห็นนะคะเงิน สามร้อย เหรียญ stimuluscheck สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมนนะคะ เงินตัวนี้นะคะก็จะเป็นเงินของ state นะคะที่เขาออกมาเป็นเงิน stimuluscheck นะคะมาจากเงินแพ็กเกจรอบที่ผ่านมานะคะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเขาเซ็นออกมาพร้อมกับเงิน stimuluscheck รอบที่ สาม ก็คือเป็นงบเดียวกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีแต่ละรัฐนะคะมีการแจกจ่ายเงิน stimuluscheck ออกมานะคะก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะต้องอใช้เงินตัวที่เขาส่งมาให้รอบก่อนนะคะที่ วันเคยพูดไปในคลิปวิดีโอก่อนนะคะที่เขาส่งมาแล้วทางแต่ละรัฐเนี่ยเขาจะแล้วแต่ว่าเขาจะเอาเงินตัวนั้นอะออกมาใช้ทำอะไรนะคะ ก็จะมี ออกมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าแต่ละ state ก็จะมีเงิน stimuluscheck ออกมานะคะ ก็จะมีในรูปแบบต่างๆนะคะอาจจะเป็น hazard pay หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานในอ่า อ่า store นะคะเกี่ยวกับพวกร้านอาหารอ่า พวกที่เป็นฟาร์มอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีเงินส่วนนั้นด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องเงิน tax นะคะ Child tax credit นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ไม่ support นะคะเกี่ยวกับ requirement เกี่ยวกับพ่อแม่จะต้องทำงาน แล้วก็ต้องมีรายได้ที่กำหนดเพื่อจะได้รับเงินนะคะ Child Tax Credit นะคะ อย่างที่โจเมชั่นนะคะเคยบอกว่า เงิน Child Tax Credit ต่อไปเนี่ยเขาจะต้องมีต้องเป็นพ่อแม่ที่ทำงานแล้วก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เหรียญนะคะ ซึ่งถึงจะได้รับเงิน Child Tax Credit นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนเขาไม่ support ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะวันอาทิตย์นะทุกคนทางเดโมแครตนะคะก็จะมีการ มีการพูดคุยถึงการโหวตนะคะ Infrastructure แล้วก็ Reconciliation นะคะ ในอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เห็นข่าวออกมาวันนี้นะคะ วันนี้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ได้มีการพบปะกับโจแมนชันแล้วก็คริสตินซินีมารวมไปถึงนะคะชัคชูเมอร์ด้วยนะคะ ที่เดลาแวร์บ้านเกิดของ ประธานาธิบดีโจไบเดนหรือเปล่านะคะ บ้านแกอยู่ตรงนั้นนะคะเขาวันนี้นะคะเขาก็จะมีการประชุมพูดคุยเกี่ยวกับตัว Final Agreement เกี่ยวกับแพ็กเกจ ที่เขาจะมีการโหวตในอาทิตย์หน้านะคะ เขาจะมีการพบปะและพูดคุยกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์หน้านี้จะมีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการโหวตอย่างที่บอกนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันฮาโลวีนนะทุกคน ยังไงนะคะวันนี้คลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ อาจจะคุยเรื่องทั่วไปด้วยนะคะ ก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เริ่มใส่เสื้อหนาวแล้วทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะ